หนังสือนั่นไหวเขากับของยายบัวแท้สนดอก
หนึ่งสามหาเลยติครับ
ค่ะหนึ่งสามห้า
หาสามหนึ่ง
ไล่อำทามอยู่เนาะ
ตัวกลับมาห้าสามหนึ่งเอาเอาให้ไง
นี่เอาตัวกลับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับทุกท่านครับผม
จ้า
โอ้มันนี่เป็นจังบุญเนาะได้มาพบกับกัน
สายบุญพ่อ
ครับผม
แม่
ค่ะ
ค่ะก็ว่าสิมาสอบถามคุณแม่ว่าคุณแม่ฝันดีบ่เนาะค่ะงวดนี้
ฝันดีอยู่
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ฝันว่าจังไดแม่แนวทางไปจังไดเนาะแม่
โอ้ยฝันว่าปูเฮ้านี่ล่ะเพิ่นขี่มาเขาเมีย
โอ
จ้ะแม่
้
มาผัดมาตัวใหญ่ใหญ่มา
ครับผม
ค่ะ
ก็งามพร้อม
จ้ะ
มามาก็มาดำเนาะ
ค่ะแม่
มาดำมาสีดำ
มาตัวสีดำที่แม่
สีดำค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ขี่เขาเมียละกายหน้าบ้านไปหันละก็เลยยืนอยู่หน้าบ้านนั่นละ
ค่ะแม่
เพิ่นก็ขี่กายไปฮอดป้าอ้อยแล้วเพิ่นก็เลย ก็เลยเลี้ยวเบิ่งก็เลยเอ้า ปูเป็นหยังคืออวยมากกลับขึ้นมาเนาะก็เลยวางสิ
จ้ะแม่
ครับผม
พอดีอวยขึ้นมากะก็กายหน้าบ้านไปหันละก็ยืนอยู่หันละ
ค่ะ
อืม
กายไปประมาณจักว่านี่แหละ
จ้ะแม่
ก็เลยเห็นแต่กระดาษละเพิ่นถิ่มลง
โอ้คนทีมลงจากคน
อ๋อค่ะ
เพิ่นถิ่มกระดาษ
ขี่มามามันถิ่มยกกระดาษลงไหได้บ่แม่
เพิ่นถิ่มกระดาษลงเพิ่นถิ่มกระดาษลงให้ก็เลย ก็เลยย่างไปเอานะ
ครับผมย่างแผ่ว
ย่างย่างไปเอาก็เลยเอายกมาเบิง
ครับผม
ยกมาเบิงก็เลยเอ้ามันใบลอตเตอรี่ตัวนี้ก็เลยว่าจังซี่
โอ้เพิ่นทิมเป็นใบลอตเตอรี่ให้ได้บ่ครับผม
อ๋อ
ที่แรกก็เป็นย่างไปเบิ้งแล้วว่าแม่นกระดาษ
เป็นเป็นกระดาษธรรมดาครับผม
ก็เลยไปจับเอา
จ้ะ ค่ะแม่
เอามาแล้วมานั่งเบิ้งยกขึ้นมันเพิ่นเป็นใบลอตเตอรี่
โอ้
ก็เลยเบิ้งคักๆก็เลยเอ้า
ครับผม
ลอตเตอรี่นี่มันมีเลขตัวนี้ก็เลยว่าจังซี่
โอ้ ครับผม
จ้ะ
ผู้เพิ่นให้เลขบ่ก็เลยวาจั่งซี่ก็เลยเบิ้งมันเพิ่นมีเก้าหกสามแล้วก็หนึ่งสามห้า
เก้าหกสามหนึ่งสามห้า
จ้า
ตัวตัวนี้บอกคุณแม่ยกให้หมู่มึงนะครับผม
ตัวนี้ล่ะนี่นี่ตัวนี้ล่ะ
ครับผม โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม เบิ้งกันนะครับ คุณแม่ฝัน
เก้าหกสามหนึ่งสามห้านะคะคุณแม่
ครับผม
จ้าตัวนี้ล่ะ
เก้าหกสามหนึ่งสามห้าเด้อพี่น้องผู้ชม คุณแม่ฝัน
เด้อให้เขียนไว้เนี่ยเอาเด้อปู่เอ้ยให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อปู่เอ้ยให้ได้สุขสุขคนเด้อ
คุณแม่ได้จักใบแล้วลอตเตอรี่ครับผมได้เพิ่มอีกว่ามังหันเห็นยืนซื้ออยู่
บ่ได้บ่ได้
เบิ่งเอาชัดเจนที่พี่น้องเก้าหก
ที่ได้ใบหนึ่งนี่มีเก้าหก
อ่าหก อ่าเก้าหกสามหนึ่งสามห้าครับผม
เจ็ดหนึ่งสามห้าตี นะครับผม
อ่าครับผม
มันบ่ได้อีกมันหันมันบ่ได้
อ่ะแม่จับโซ่อีกนะแม่
อ่าครับคุณผู้ชม เก้าหกสามหนึ่งสามห้าเด้อพี่น้องเด้อของคุณแม่ฝัน
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
ฝันว่าเจ้าที่เจ้าพุ่มเพิ่นขี่มามา
FC เฮา เก้าหกสามหนึ่งสามห้า
พี่น้องผู้ชม อันนี้คุณแม่ฝัน
แม่จัน
ตาคุณแม่ฝันว่าเจะผู้มันขี่มาไปบอก
ฝันฝัน ฝันว่าปูเพิ่นขี่ม้าเขาเมีย
กับปูปู
เอาปูครับผม
ว่าปูอยู่นี่แหละครับว่าซั่น
ปูอยู่นี่
โอ้หกตัวได้ตัวนี้
ให้รางวัลที่หนึ่งได้เนี่ย
แต่ว่า แต่ว่ามื้อคืนลูกชายว่าจังซี่ล่ะลูกชาย
ครับให้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
โทรมาอีแม่ว่าซั่นผมน่ะฝันว่าอีแม่ถือลอตเตอรี่สองล้านว่า
ว่า
โอ
โอ้ฝันมาถึงลอตเตอรี่ก็ได้
้
เก้าหกสามหนึ่ง
ความฝันพร้อม ตรงกับความฝันตัวนี้
ลูกชายฝันลูกชายฝัน
ลูกชายฝันว่าแม่ถือลอตเตอรี่สองล้าน
ครับผม
จ้า
อ๋อค่ะ
ฝันอยู่เกาหลีบ่ได้โทรมาเมื่อคืนนี่ล่ะ
จ้าแม่
ก็เลยอั่นยกมือนำลูกหั่นล่ะ
ครับผม ครับผมชาสูนแน่นอนแม่
เก้าหกสามหนึ่งสามห้า
ครับผม
สี่ล้านหนึงสิอยู่นำลูกผู้ใดวะ
อีกสี่ล้านอยู่น้ำลูกอีกสองล้านอยู่น้ำแม่ครับผมก็เป็นหกล้าน นี่ครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
จ้า
โอ้ครับ
เด้อแคปหน้าจอไว้
เอาเด้อครับเด้อนี่
อ่าคุณแม่ให้
คุณแม่จัน
อ่าหกตัวคือรางวัลที่หนึ่งพี่น้องผู้ชมเนี่ยเป็นรางวัลที่หนึ่งหกตัวกันได้
จ้า
พอปูเฮาได้เว้าหยังอีกบ่ครับอยู่เทิงหลังม่านครับผม
บ่ได้เว้าเพิ่นบ่เว้าหยัง
โอ้เพิ่นบ่เว้าเล่นบ่แม่
บ่เว้าเลย
บ่เว้าจักคำนะ
ก็คือเพิ่นถิ่มกระดานให้เลยแม่นบ่แม่
พิมพ์กระดาษแล้วเพิ่นก็ขี่มามาเลย
ครับผม
อ๋อจ้ะ
เพิ่นก็บ่เหลียวหลังได้ล่ะ
เพิ่นขี่ม้าขาวบ่แม่หรือ
บ่มาดำ
มาดำมาดำโอ้
ม้าดำ
สีดำ
ครับ
จ้ะ
ครับผม
มาตัวบักใหญ่สูงพร้อมงามมาเพิ่นน่ะงามอีหลี
อ๋อ ค่ะ
โอ้ตัวเลขก็งามงามเนาะ
จังว่าเล่นเลยสอนให้ปู่ฟังแล้วปู่ไปบิณฑบาต
ครับ
ปู่เพิ่นก็หัวยุ่มๆอยู่
ค่ะ
เก้าหก
ครับผม
ก็ว่าเออ
สามหนึ่งสามห้าเด้อ FC เลย
เพิ่นให้ละตัวนั้นว่าซั่นปู่เพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
ก็สิถามปู่ก็อันฝันเห็นแล้วมันดีหรือมันร้ายจังซี่นะก็สิถามน่ะ
โอ้ครับผม
จ้ะ
ปู่เพิ่นไปบิณฑบาตใส่บาตรก็เลยถาม
สิบ่ฝันดีอยู่บ่แม่เพิ่นถิ่มรางวัลที่หนึ่งให้แม่แม่
ก็ว่าอยู่ได้แน่ก็ใกล้
ครับถึงรางวัลที่หนึ่งให้ตั้งหกตัวเนาะ
ครับก็ได้
จ้า
ค่ะ
เฮ็ดได้สร้างซอยปูเนาะแม่เนาะ
จ้าเอาอยากได้ก็หาซื้อเอาเด้อค่ามันได้
ครับ
ขอใบ
จ้ะ
ผมค่าแม่นดีเนาะแม่เนาะ
อันเขียนในเด้อให้เพิ่นแล้วแล้ว
หาแล้วล่ะติ
อ่าครับก็
ให้เขียนเอาเนี่ยจ้ะให้แม่ยายเขียนเนี่ยให้สิเขียนเอาเบิดนี่ล่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยฝันเห็นปูบ่ครับผม
โอ้นี่บ่ นี่บ่โตเดียวเลยบ่เนี่ย
อันคุณคุณแม่จัน
อันนี้ตั้งหากนี่ตั้ง
อันแต่ก่อนหน้านี้เคยฝันเห็นปูจักเทื่อบ่หรือเพิ่งฝันเห็น
เก้าหกสามหนึ่ง
บ่ฝัน
ครั้งแรก
สามห้า
ฝันเพิ่น
เอา
อันนี้เป็นครั้งแรกบ่ครับคุณแม่
ขี่ม้าเขาเมียล่ะครั้งแรกนั่นล่ะ
ครับผม
โอ้แม่บ่เคยฝันเนาะบ่เคยฝันเห็นปูเนาะเป็นครั้งแรกเนาะแม่เนาะ
ว่ามันคนละลอกลอก
แต่ว่าก็มาวัดประจำละวะหั้งบ่ฝันเห็นเพิ่นหั้งบ่
เพิ่นบ่ฝันเห็น
ครับผม
ฝันเห็น
เพิ่นแม่นบ่แม่
โอ้มาประจำอยู่
ฝันเห็นมื้อนั่นล่ะมื้อเฮ็ดอันนั้นล่ะ
ครับมือขอน่ะเนาะ
อ๋อ
มื้อขอน่ะ
จ้ะ
อ๋อเมื่อฝันเห็นเมื่อเพิ่นสิขอพอดี
เขาไปจิ้มใบให้
มื้อขอขอ
เนาะแม่เนาะ
เพิ่นว่าเป็นลอตเตอรี่
ได้สี่มื้อเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอได้สี่มื้อมื้อที่ห้าล่ะ
เพิ่นเลยว่าเอาหนึ่งเก้าหกสาม
ครับ
ฝันตีสี่ไหม
ครับ
เพิ่นเลยว่า
อืม
ทำพิธีขอคันหาอยู่ศาลพบ
เพิ่นนี่นะ
เจ้าปู่คำภัณฑ์นี่แหละเนาะ
อืมมื้อเราขอมื้อนั้นเด้
แล้วก็ไปเพิ่นก็ไปหาในความฝัน
หลังหันล่ะ หลังหลังสี่มื้อมื้อที่ห้าก็แม่น
ครับ
ก็เลยฝัน เสี่ยวเด้อค่ะมันได้เด้อ
อันคุณแม่เห็นตอนแรกเป็นไดลูกมีความรู้สึกดีใจหรือว่า
ครับครับ
เอาก็ดีแล้วเนาะ
ตื่นเต้นแบบว่าเห็นเห็นปู่
เอาก็ยังว่าปูทิมให้แล้วก็ไปเอามาเบิ่งแล้วเห็นแล้วก็ถือเขาในเฮียนตัว
อืม
ครับ
โอ้ถือเขาในเฮียนเลย
ก็ถือเขาในเฮียนเวินเวินละเนาะ ปูเพิ่นก็
โอ้แสดงว่าคุณแม่รับเอาได้เลยตัวนี้
ปูเพิ่นก็มาวัดเพิ่นแล้ว
อ่ะคุณแม่
ปูเพิ่นก็เข้าวัดตัวบัดนี้
โอ้
เออแสดงว่าแม่หมานทุกงวดบ่ค่ะแม่
อืม
ยายอัน
อันปู่มีบริวารบ่ครับ มีมีมีบริวารนำไปบ่มี
บ่บ่มีมีปูไปผู้เดียว
มี มีมีองค์เดียวเลยมี
มีผู้เดียว
มีแต่ปู่กับกับม้าเนาะ
มีแต่ปู มีแต่ปูก็มาล่ะ
ครับ
ขี่เวินเวินไป ก็เลี้ยวเบิ่งเพิ่นอยู่เนาะ
ครับ
ครับผม
ก็ยืนเลี้ยวเบิ่งอยู่หน้าบ้านน่ะเนาะมันก็ไกลไปหั่นนี่
ครับ
ว่ามันเพิ่นสิเข้าในบ้านเพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็กลับมาคือเก่า
อืม ครับผม
ครับ
กลับมาก็จังว่าเพิ่นได้ทิ่มอันนี้ละให้
อืม
ก็เลยได้
ครับผม
อันนี้ล่ะ ผู้เว้าให้ฟังนี่เด้ผู้ที่แรกกับปู่แล้วผู้ที่สองกับยายอันนี้
โตเลยนะ
ครับผม
เอาหมาย
ยาย
อ๋อ
หมายหมายถึงปู่ไปหายาย
เสืดนี่
บ่เพิ่นเว้าความฝันให้ฟัง
บ่อันยายนะความฝันให้ยายเสืดฟังผู้แรก
อ๋อครับผมครับ
โอ้ผู้แรกผู้แรก
ผู้แรกบอกความฝันในผู้แรก
คือแก่คำฝันให้ยายฟังก่อนผู้แรกเนาะ
แก้ให้ปู่แล้วจังไม่แก้ให้ยายนี่ฟัง
ครับผม
เอาจับอัน
ก็เลยบอกให้เราเขียนเอานะ
จับกระดาษให้ช่องที่บ่ท่านได้เห็นนะพี่น้อง
เขียน
FC บ่ท่านได้เห็นก็มีเอาครับผม
อืมจับไหมแม่
เอาหมุนไปทั้งซ้ายทั้งขวาครับผม
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ FC เลขแม่จันเนาะครับเนาะ
ครับแม่ครับ
ได้ฮอดหกตัวเลย
คุณแม่จันได้มาเก้าหกสามหนึ่งสามห้าท่านผู้ชม
เอา
หกตัว
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อ FC ทุกช่องเด้อแคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อเอาพ่อหาท่านบลที่ลอตเตอรี่หรือสิเบิดละวูบานนี่
ครับเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับพี่น้อง
หาใส่ก็บ่ได้เลย
อืม
เอาเอาโทษโทษ
ได้ใบเดียว
ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่จันเด้อ
ครับ ขอบคุณคุณแม่ครับ
ครับคร
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับผม
ับส่งมันน้ำกันนะแม่เด้อครับ
อะไรครับคุณแม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หมอนัดบ่เอาไปกันหัน
พี่น้องครับบุญผลากมาที่งานบุญผาป่าเนาะแล้วก็มีพิธีครับผมบวงสรวงที่ศาลเจ้าปู่คำภัณฑ์จากสายบุญกระสินธุ์ครับผมเพื่อนได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองครับผมครับก็ตัวเลขที่พี่น้องเห็นที่ทั้งช่อง เอาจากแม่จันเนาะตามความฝันครับผมกับเพื่อเป็นแนวทางครับผม ตัวเลขนี่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ซื้อได้พี่น้องเด้อครับผมครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับผมร่ำรวยสุผู้สุคน คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่เนาะพี่น้องสวัสดีครับทุกท่าน。